อยู่น้ำเพิงมันจนหมดพี่เลยก็ได้ อืมพอออกไปคือเว้าน้ำเยอะหน่อยนะเอานะเติบไปเจ็บมือเจ็บมืออยู่กับสิเอาตี
โอ้ยเช็ดข้างซ้ายข้างขวา เดี๋ยวไปไหนนะ
เออ
แรกเนี่ยเราจะไปนอก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวให้เราซื้ออัน
ได้ได้
สีเชือกลูกค้าข้างนอก
อืม ดูสีปลาร้านะจ๊ะ อืม ชัดเลยนะดิงเออ นาเติบว่าพิษ นาดิ่งอยู่บ้านนายบ้านอันเตางอยพัดลืม ตายเราดูคือกัน
แต่เค็มไปไหมคะไม่เค็มหรอกเนาะ
ไม่เข้ม ข่าว
<laughs> เอาดีเลยค่ะ อยากกินอะไรเหรอถามเขาเลย
อืม
บางคนเขาก็
กลิ่นมันถือว่า
ธรรมดาใช่ไหมคะ
ถือว่าเออใช่ธรรมดามันต้องเป็นอย่างนี้นะปลาร้าน่ะ จะน้อยกว่านี้มันไม่ผ่านนะ
ไม่ทาน แต่ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราก็เอาหลักหกไปเติม
อืม
ปลาหมึกแห้งใส่เข้าไป
เพจอโนไทยเด้อแม้แต่อันแม้แต่ขนมอันที่เขาเอามาขายอยู่นี่ อยู่อันอันนี้ที่เขาเอาลงจากเนี่ยที่เขาเอาลงจากรถเนี่ยมาเนี่ย
ค่ะ
เอาเอาคิดง่ายๆเอาหมึกกรุบอะไรอย่างนี้นะเขามาขายซองละห้าเนาะเขาจะต้นทุนของการอันเอามานี่ประมาณซองละสี่บาทหรือสามบาท
อือหือ
แบบเนี้ยอโนไทยถูกกว่านั้นแต่ต้องไปไปเอฟเอาที่เพจเขา
อ๋อ
เออก็ดีเป็นนี้ก็ดีคือกันนะบอกคุณครูไปเอฟมาขายอ่ะ
ลุงเตอร์มาซิมดูพอซิมดู
เพื่อนไปแรกเลย
บอกบ่ซิมบ่ซิมเอาโลดเอาเลยแซ่บเอามือ
แรกก็ความดันนี่เลยครับ
อ่ะพอได้ยินไม่เล่นเพราะว่าบีบีปานใดวะ
ธรรมดาธรรมดา
เออธรรมดาเนี่ยที่ที่แรกเลย
ต้องเล่นโอ้ยแล้วป่านนี้ เค็มแล้วละ เค็มแล้วละนักเรียนวะ เริ่มที่ป่านมาซิมก็
ที่ไว้เจอปานนั้นบ่ ที่ไว้เจอเจ้าของปานนั้นบ่
อะไรได้ค่ะพอ
โอ้ย
กับข้าวแบบบ้านๆนะมันบ่ไว้ใจ
โอ้ย
เฮ็ดบ่อยากเป็น
โอ้มันจะเป็นกระทะบันคำไปเป็นมันต้องเป็นกับกับข้าวแบบอัน ไทยๆเนี่ยจะน้อยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้มือรถอย่างนั้นอืมอืม แล้วล่ะบัดนี้ห้าน
แล้ว
จบข้าว
ขนาดน้ำปลาเด็ก